ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี เจ Review ครับ โอเค วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่ครับกาบุริโวเวอร์แล้วก็จูเดนจีอีกสามเบอร์นะครับ อันนี้เบอร์เบอร์หนึ่งเดี๋ยวผมสั่งมาใหม่นะ โอเค เรามาดูรายละเอียดกันเนาะ โอเค ดูประมาณนี้พอแล้วก็มา Brave In กันเลยครับ เดี๋ยวเราเพิ่งนะ ขอเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อน อันนี้ผมเปิดปากคำแล้วนะ โอเค เปิดสวิตช์เรียบร้อย เดี๋ยวเรามา Brave In นะครับ Brave In เคียวริวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตขอออกมาก่อนนะ มันใส่ยาก ต้องใส่หลังกล้อง เคียวริวเซน Fire โอเค ประมาณนี้เนาะ ของสีแดงของเคียวริวเรสนะครับ เดี๋ยวเรา เอ้ยเดี๋ยวลองยิงก่อนดิ โอเค เป็นเสียงเหมือนเดิม มาใช้ แบบ ยิงแรงขึ้น โอเค โอเคปึ๊บ เปิดน่ะ เปิดปาก เราจะลองแค่เบอร์เดียวนะ เอา วีแล้วกัน ชิคเก้นเรดพร้อมไป ชิคเก้นเรด เราจะ เอ้ย ไม่เอา ไม่เอาชิคเก้นเรดดีกว่า เอา ตัวนี้ดีกว่า เอาเบอร์สิบเก้าเนาะ เบิร์บอิน เรียบร้อย เสียบปุ๊บ ใส่ด้านไหนก็ได้นะคน หมุน โอเค เดี๋ยวเรามาใช้มิก ใช้ใช้หมดสมก่อนนะครับ เอาเป็นว่าต้องถอดก่อน ต้องถอดออกมาแล้วก็ใส่ใหม่ ไม่ต้องถอดหมดก็ได้นะ กด กดเอาออกแล้วก็กดยัดเข้าไปใหม่ แล้วก็ นี่เสียบสอง สับสองครั้ง สับสองครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ mix เสียงกัน โอเค อาหมด โอเค ประมาณนี้เนาะ เสียงทั้งหมดของตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันรีวิวที่รีวิวตัวนี้ครับ ที่เก็บกาบูริโวเวอร์เวอร์ชัน ดี ไอ วาย นะ โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะ ขอใส่เรียบร้อยก่อน แล้วกลับมาเจอตอนใส่เนาะ เฮ้ย กลับมาเจอตอนที่ใส่เสร็จแล้วเนาะ โอเคครับ มาเสร็จแล้วครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว โอเค อ่ะ คลิปนี้ได้ลงวันที่หนึ่ง อันนี้ วันนี้ อันนี้คลิปที่ถ่ายเนี่ย ถ่ายวันที่หนึ่ง หนึ่งมกราคมพอดีนะ เดี๋ยวผม อวยพรถึงโอกาสอวยพรล่วงหน้า อวยพรเลยแล้วกัน เพราะว่าลง ลง ถ่ายเสร็จลงเลย เออ สำหรับคนทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ ปีใหม่แล้วขอ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ สวัสดีปีใหม่นะครับ เอ่อ คิดสิ่งใดสมปรารถนาเนาะ ขออวยพรอย่างนี้แล้วกัน รีบๆหน่อยวันนี้ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ สำหรับการรีวิวข้างหน้าจะเป็นอะไรมารอดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ